บ่ตายง่ายยิ้มก็บ่ตายง่าย
สาธุสาธุปู่
ยิ้มก็สิได้ประมาณ70 ปีนี่แหละยิ้ม
สาธุครับปู่
บ่เคยแต่90โอ้บักนี่มีหลายเว้ยตายง่ายเว้ย90รู้บ่เคย อีนั่นก็ก้อยก็ได้70แตงโม ได้70อีนั่งนาคน้อยก็70คือกันอายุเด้อ ตายเงา90ป้าทุ่มโอ้ทุ่มมึงมันคือตายง่ายแต่ว่า
ซ้ำนี่
โดนนะพู
ได้90ชั่วงอกก็ได้90คือกัน ได้90เหมือนกัน
ครับ
แม่คู่ได้เท่าใดพอแม่คู่ยื่นบอกแม่คู่บ่ยื่นเด้อ แม่คู่บ่ยื่น
100 ปีบ่ปู่
บ่หอด ได้อีก17 ปีแม่คู่น่ะ
อีก17 ปี
ได้อีก17 ปี
ได้อีก17 ปี51เป็น 68ก็เป็น 68 ปีตัวปู่
แค่นั้นแหละเดี๋ยวว่า ได้แค่นั้นแหละแม่คู่คือ ได้อายุ17แม่คู่น่ะ เพิ่มขึ้น
51
ได้ 17
51จังไดแม่ครู 53แล้ว
50เอ้ย 53
แล้วก็คือกันดอก ห่วยขั้นไม่คู่ตายคือได้เฮ็ดได้สร้างได้เฮ็ดชั่วคือฮอด17 ปีมันเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดได้สร้างมาขั้นพากันปึกเท่าล่ะ มันบ่ตายมืออื่นมืออื่นนี่ดอกอื้ม
ครับปู่
17 ปีผู้ใดว่ามันหน่อยมันหลายอยู่ได้ 17 นั่น
77 77
ยื่นอีกโดนดู
70พอดี
บ่ได้ตายเร็วๆนี่ดอก โดนดู17 ปีนั่น พอได้ใช้หนี้ให้บ่เสียรู้อยู่ดอก พ่อกับ ลูก ลูกกับแม่ผู้ใดตายก็เมื่อกับบ่เคยอีกแล้วเนาะตายก็แม่ เป็นยังคือตาย มันอยากตายมั้ย ก็เลยปล่อยให้มันตายก็คือ มันบ่อยากอยู่มันว่า แม่นบ่ค่ะ ถามเมื่อมันรู้
น้องขึ้นนี่ปู
มันบ่อยู่กับมันตายใช่ตัว
มันสิขาดใจตายน้อง
เมื่อมันบ่ตายแล้วเมื่อมันสั่งประโยชน์บ่ทันเลยเหรอ
แล้วก็สิตายนั่นหนีหลาย
มันเฝ้าไปตายก็เรื่องของมันตัว ผู้ใดอยากได้หนีน้ำเปล่าน้ำมันเด้อ ตายน้ำมันรดผู้ใดก็ได้อยากได้หนีน้ำมันคืออีก ก็บ่ตายน้ำเด้อว่าซั่น สิเฮ็ดสิสร้างน้ำไม่คู่นี่ละ17 ปีก็เฮ็ดไปนั่นละเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับ
มันจะสิได้สร้าง17 ปีน่ะ แต่ยังว่า90 ปีมันตายเว้าอยู่เด้อ
90 ปีมันตาย
เข้าใจตัว
ครับ
90 ปีมันตาย
อีนางก้องก้อยก็ตาย90เนาะ ทุ่มตาย90ง่ายเนาะ
ตาย90แล้วบ่เอาแล้วปู
ตาย17ว่าได้ตายอยู่
จ้าเอา17เนี่ยปู
มันสิตายจังไดตายมันสิได้เฮ็ดได้ค่ะแต่ยังว่าโตอายุให้เมื่อคู่ได้17ได้แค่นั้นละลืม
ครับ
มื้อก็ไปวัดไปว่าไปร่ำถวาย ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน พ่อเอาปลาแดกไปเนาะ โอ้ยพ่อบ่มีเจ้าภาพบอกว่าค่ะบ่เป็นหยัง บ่ต้องแจกดอกปลาแดกนะยืม
ครับ
ผู้ใดอยากซื้อกินโลด โอ้พ่อเขาอยากกินของฟรีไหมว่าของฟรี มันมืออยู่ในโลก
<laughs>
มันบ่ยืม
ครับ
ผู้ใดอยากก็ซื้อเอาโลดขวดปลาแดกไม่คู่น่ะขวดแล้วบ่แพงดอกก็พากันซื้อชื่อและคันซื้อชื่อฮอดจักบ่ได้เขาบ่ได้กินยืม
ครับปู
ผู้ใดซื้อชื่อก็บ่ต้องซื้อดอก แม่ครูขายแพงแต่ปู่ตาขายถูก พอขายเนี่ยมันม้วนเนี่ยมันเกิดขึ้นคือกันเมื่อวานพอคือกับมันหมด แต่ว่ามืออื่นพ่อคือขายปลาแดกได้บัดพ่อบ่เกลียดเลยยืม
ครับปู
มันติดนิสัยต้องขายบัด
<laughs>
แม่นบ่
งานอยู่ครับปู
ผู้ใดก็อยากได้เจ้าของฟรี อยากได้ของฟรีเป็นจังไรเป็นไรเป็นไรคือเรียกว่าน่ะเป็นไรเป็นไรอยากได้เจ้าของฟรี ต้องซื้อสิ ขวดละพ่อบ่ขายเป็นขวดเลยพ่อขายเป็นโหลเลย
ครับปู
ยกแพ็กกันนะปู
ยกแพ็คโหลละฟังให้ดี1 โหลหมูจักว่าโหลละเท่าไหร่โหลนึงมือจะขวดบอกเสียอื่น
12ครับปู
โหลนึงมือ12มันบอก
ครับ
โหลละเท่าไหร่รู้จักไหมเรื่อง
โลละทับจากบาทปู
990 บาท ป้า
โลละ990
นี่ติถือไม่ควรนี่ติถือ กูขายว่าป่านนั้น เชื่อพอหลดขั้นพอขายได้ขายแค่นี้นก990 990ได้ขายแค่แน่นอนขั้นพอขายนะยืม พ่อว่าอยากโฆษณาคือกับบ่เกลียดคำยืม
ครับปู
ผู้ใดพอใจคือก็คือบ่พอใจก็บ่ต้องคือแค่นี้แหละ ผู้ใดว่าแพงก็บ่ต้องคือเนาะยืมเนาะ
ครับปู
เขาขายแบบมันไงมายืม
ครับ
มันไงแล้วก็มันคงพอ เร็วเจอ ลูกประสงค์ผู้ใดอยากคือก็จังคือลูกประสงค์ผู้ใดบ่อยากคือเพราะหนูกินปลาแดกไม่ได้หนูกำลังไปทำดังมาใหม่ดังหนูจะแมงก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ดังของคุณ พ่อดังขึ้นยังจมูก ถ้าหนูไปกินแล้วจมูกหนูเน่าจะว่ายังไง เอ้าก็แล้วแต่ปัญญาไผปัญญามันเนาะโยมเนาะ
ครับปู
ถ้าหนูกินไม่ได้หนูให้คนอื่นกินก็ได้หนูไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมลูก ต้องมีลูกมีผัวด้วยนะลูกนะ แล้วก็มีพ่อมีแม่ด้วยใช่ไหมบักเสียเอ
ครับปู
บักเสียเอว่าผมถามแจกหรอกครับผมว่าคือหรอกครับ ทุกวันผมว่าได้คือจะแค่จะเมื่อผมครับ คือครับก็เรียกแต่มัน ว่าจะคือก็เรียกแต่มันเนาะเอื้อมาคอยเนาะ
เดี๋ยวปู
นั่งแต่โม่วะ คือรู้แต่ว่าเฮ็ดกินบ่เป็น แล้วแต่คือเฮ็ดกินเป็นแล้วคือไปแล้วก็แล้วแต่คือเทถิ่มเด้อแต่โม่เด้อ
จ้าปู่
คันบ่มีปัญญาก็เอาไปเทถิ่มคันเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
จ้าปู่
ยิ้มก็โอ้ยก็เสียไปหยัง บ่คันยิ้มว่าเอาไปก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กิน บ่ยากยิ้ม
ครับ
ฮอดข้างทางควงดึกเข้าป่าได้ยิ้มคือล่ะเริ่มแล้ว
ครับปู
คันบ่มีแนวเฮ็ด
เสียบเลยล่ะปู
คน ให้แซ่บก็กินต่อไปยิ้ม
ครับ
คันคิดว่าบ่แซ่บก็ดึกเข้าป่า
ลูกหลานก็ไปตำก็เสียบอยู่ตำหุ่งครับปู
บ่อันนี้คือคำแนะนำ
ครับ
สำหรับคนบ่อยากซื้อเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าซื้อแล้ว990มันมีประโยชน์ก็ซื้อไป ถึงเราไม่กินเขาก็แบ่งปันคือปันน้องได้ปันบริวารได้เหมือนบ่
ครับ
อันนี้คือการซื้อการขายเนาะยืมเนาะ
ครับปู
ทำอะไรก็ต้องลงทุนเกิดแต่เขามาเกลียดแล้วมันกับบ่แม่นเนาะโอ้คือบอกค่ะถือแม่แม่นี่ยืม
ครับ
พ่อขายถือนะ ไม่คู่ขายแพงพ่อขายถือไม่คู่ขายจังว่า35 3ขวดร้อยอู้ไปขายถือไปขายแพงนั่นกระดอกนี่ผู้ขายถือ990โอเคเรียนแบบไว้กันหน่อย ซื้อรถคันไหนมาเหมือน
6241ปู
บ่ มือนี่บ่
ครับปู
ก็คือต่อไป คือต่อไปรถบ่เคยก็ได้บ่ท่านห่างท่านเพื่อก็คือไปเรื่อยๆเด้อ
ครับปู
อ้ามหมดหรือยัง
หมดแล้วเจ้าค่ะ
ลูกหลานฟังพ่อหอมปากหอมคอ วันที่16ค่อยฟังเสียงปู่ตาใหม่เนาะ
ครับปู
โอเคเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานมือโขกมือรับมือโขกมือ
น้ำมะพร้าวจ้ะปู่
นิมนต์น้ำเสนำข่าวปู
น้ำมะพร้าวจ้ะ
วันที่ได้ฟ้อนขอขันน้ำมะพร้าวแล้วบัดนี้ โอ้ลืมข้าวมาลืมเบาเพื่อน
ครับ
น้ำอันนี้เป็นน้ำอมฤตน้ำอันนี้เป็นน้ำแค่คิดกินไปเร็วให้มือคู่ถือเรียกถือเบื่อเด้อให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงให้เงินได้น้องให้ทองได้มาเด้อให้อ้วนตู้รู้ตุยลุยเด้อหามือดีเด้อโอ้ยว่าคำใหม่สะพอ แต่ว่าหมอมันเมืองเดี๋ยวเอาอ้วนต่อไปลูก <laughs>
รู้
งามบักพร้าวบานคักๆเว้ย ออกชื่อชมๆจักหน่อยมือ
ครับปู่บ่หวานติปู่
เขาเป็นของเธอ
ของแท้
น้ำบักพร้าวของเธอ
ครับ
แต่ว่าข้าไปคือเครื่องและเก่าคือเรื่องคือ เนาะมันเป็นเครื่องเป็นพ่วงเนาะ
ครับ
90 บาทพอคือดูดอกเอื้อมอ่ะเท่านี้เนาะ
ครับ ครับปู่
มือโชคมือราบมือโชคมือมั่นหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
ว่าครับบุญที่เฮาเฮ็ดมาครับก็สิได้ผ่าน จุดที่เฮาบ่อยากไปก็คือแดนนรกนะครับเฮาอาจสิได้ไปอยู่แต่ว่าก็สิบ่ คือซุ่มบ่ได้เฮ็ดเลยนะครับก็สิบ่ฮ้อนบ่หุ่นหลายนะครับปู่ก็มาสอนนะครับก็คือเปรียบเทียบใส่พ่อสาธิตจังซี่แม่นบ่ครับพ่อสาธิตเพิ่นได้มาร่วมบุญโดยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเด้กับปู่ตาเฮากับแม่ครูหอมหวนครับพ่อเพิ่นมาอยู่นี่ก็มันปีกว่าๆนะครับที่มาสร้างบุญร่วมบุญนำกัน ครับพ่อเพิ่นไปเพิ่นก็ปู่ก็บอกว่าคุณพ่อเพิ่นได้ไปร้องเพลงให้ทั้งแดนสวรรค์ได้ฟังนะครับอันนี้ครับแล้วก็ปู่ก็บอกว่า ยิ้มก็ถามปู่ว่าปู่ก่อนพ่อสาธิตเพิ่นสิไปเพิ่นบ่ให้โชค FC บ่จังซี่นะปู่ก็บอกว่าเอ้า นิดบ่ได้บอกบ่มันบ่ได้บอกปู่หั่นยิ้มก็ว่านะปู่ก็บอกได้บอกว่าบ้านเลขที่หลังสุดท้ายของพ่อนิดนะครับเนาะก็คือโล่งล่ะครับ โล่งก็คือเป็น ตัวเลขอยู่ฝาโลงนะครับตัวเลขอยู่ฝาโลงของคุณพ่อนิดสาธิตทองจันทร์ก็คือ911โอ้ก็ 991นะครับเป็นเลขฝาโลงนะครับเลขฝาโลง991ครับเป็นบ้านหลังสุดท้ายเด้แต่ว่าบ้านเลขที่ของพ่อนิดที่แท้จริงบ้านเก่าหลังที่พ่อนิดเกิดอยู่เนาะเกิดใส่มันบ่แตงโม ครับบ้านเลขที่356นะครับมันเป็นบ้านเลขที่ของพ่อสาธิตนะครับแต่ว่าบ้านเลขที่หลังสุดท้ายก็คือ991เป็นเลขฝาโลงก็ว่าได้ นะครับสำหรับปู่อาจจะให้แนวทางวันที่16หรือว่ามื้อนี้ก็ว่าได้ครับปู่บอกว่าอายุของยิ้มสิอยู่ได้อีก70ปีแตงโมอยู่ได้อีก70ปีนะครับโอ้บ่แม่นอายุ
แตงโม70ค่ะ
ครับอายุ70นะครับถึง สิฮอดมื้อสุดท้ายว่าซั่นว่าแล้วก็นาคน้อยก็70คือกันก็ก้องก้อยก็70คือกัน
ค่ะ ค่ะผู้ได้หลายแม่น
ผู้ใดหลายผู้แม่นเสียเอก90สิอยู่ได้90ปีเพราะว่าหนีหลาย
ค่ะ
เจ้าหนี้เจ้ามือบ่ให้ตายง่ายซั่นบ้าบนไว้เสียเอกตายง่ายให้อยู่ได้90ปีค่อยให้ตายเนาะครับอันนี้ปู่อาจจะโชคก็ว่าได้แต่ว่าแม่ครูสิอยู่ได้อีกพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างได้อีก17ปี
ค่ะ
ครับพี่น้องอาจสิเป็นปู่อาจจะแนวทางก็ว่าได้แต่ว่าปู่ตาเนาะครับสิขายปลาร้าโลละ990บาทขายถือยิ้มว่าซั่นว่าอาจปู่สิให้แนวทางก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะครับมื้อนี้มีได้ร้านน้อยเด้แม่นบ่แตงโมวันอาทิตย์แม่นบ่ครับ909 9 910 9010 19นะครับเนาะ 7017 9 991 991เป็น เลขบ้านหลังสุดท้ายของคุณพ่อสาธิต991กับ356แล้วก็ปู่บอกว่า ห้ามลืม ปู่ถามว่าเสี่ยเอกขี่รถคันไหนมากับมาไล่นะครับมาไล่ครับทะเบียน6241อาจจะเป็นค่ากับเขากำนามันนี่ก็ได้ว่า62ก็มาดู
ค่ะ
62ซึ่งเป็นบ้านเลขที่แตงโมซึ่งเป็นบ้านเลขที่ไอทะเบียนรถเสี่ยเอกพร้อมกับของคุณพ่อสมจิตพร้อมครับมักมาดู2662เขาบ่มักแต่ว่ามาดู
ค่ะ
<laughs> ก็พิจารณาเอานะครับเนาะก็ขอ
ค่ะ
FC ทุกท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วแตงโมมียังเพิ่มเติมบ่
ค่ะปู่ก็บอกว่ายิ้มตอนที่ปู่มาแรกๆเนาะค่ะเปิดไอ้ปู่รับขันปู่บอกว่า
แม่
ศูนย์ บ่มีค่า
อ๋อศูนย์บ่มีค่า
ค่ะ
ครับศูนย์บ่มีค่าเนาะครับเนาะ
ค่ะศูนย์บ่มีค่าแต่ว่าให้เอาไปไว้ข้างหลัง
โอ้ศูนย์บ่มีค่าให้เอาศูนย์ไปไว้ทางหลังเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็น90 60 70 4ก็ได้นะครับเฮากับพิจารณาเอานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็รอฟังปูครับเป็น โค้งสุดท้ายก็คือวันที่ 16ครับผมเป็นวันที่16นะครับเฮาค่อยสิ
ค่ะวันที่16
บ่เปลี่ยนทุนหลายเพราะว่าเฮาก็บ่มีทุนหลายในช่วงนี้แม่นบ่ครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ส่งมาหลายงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันที่14ค่ะวันที่15เนาะค่ะก็แม่ครูก็สิพาลูกศิษย์ลูกหาค่ะไปร่ำถวายค่ะ
ครับ ไป ลำคือเก่ามื้ออื่นนะครับ
คือเก่ามื้ออื่นค่ะ FC ก็
ครับพอกันอยู่วัดป่าบ้านเมิด
ยังรอติดตามเนาะค่ะรอติดตามค่ะอยู่วัดป่าบ้านมืดนำกันค่ะ
แม่น แม่นครับเฮาแน่ก็ไปสร้างบุญคือเราสะสมบุญคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
ครับสะสมบุญนะครับเนาะ ก็ขอ FC ทุกๆท่านนะครับคันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาร่วมพิธีลำถวายนำกัน
ค่ะ
แต่ว่าต้นประปาเฮาก็คือสิบ่ได้เฮ็ดเพราะว่า ก็บ่ได้มีโชคเนาะ
ค่ะ
ครับมีโชคค่อยได้เฮ็ดจังซี่นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับหัวหมูนะครับ FC ที่ถวายหัวหมูแก้บนพร้อมกับพวงมาลัยแอดยิ้มถวายปู่ตาให้แล้วครับเด้อปู่ตา ครับได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะรับแล้วค่ะ
ครับรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่
ค่ะเทิงพวงมาลัยเนาะค่ะเทิงหัวหมูค่ะ
แมน ครับแล้วก็ คุณแม่มาลีเนาะมาลี เยี่ยมอาลีบ่เยี่ยมอาลีนะครับที่แอดยิ้มถวายให้ครับแล้วก็ อันรายชื่อนะครับที่ถวายร่วมบุญเดี๋ยววันที่16แอดยิมก็จดไว้แล้วละสิขึ้นถวายอีกเทื่อนึงเพราะว่าถ้าเอารับโชคเป็นวันที่16แต่ว่าของแตงโมของน้องไอก็ทยอยเอาขึ้นให้ทุกมือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC ที่ปู่ครับมาสอนคติธรรมลูกหลานนะครับให้สุขๆมันๆนะครับเด้อกับค่ากับเขาวกับน้ำมื้อนี้991 910 901 01 9 356 356เป็นบ้านเลขที่ของคุณพ่อสาธิตเนาะครับเนาะ7017990นะครับแล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถเสี่ยเอก2641ครับปู่บอกว่าถามเสี่ยเอกว่าขี่รถคันใดมา2โอ้6241นะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินใดเงินคิดทองใดทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้กินก็ไม่คุ้มกิน
อืม
จวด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  เงี้ยว